ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ นะนี่เมื่อวานพูดถึงเหรียญพ่อติ้ววัดคูหาสวรรค์ เห็นไหมเหรียญพ่อติ้วเหรียญหล่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อติ้ว อันเนี้ยสร้าง เป็นทรงนี้เหรียญแรกของประเทศไทย พระราชบุรีอ่ะ มักจะเป็นต้นแบบเหรียญทรงแรกๆของสยามประเทศเสมอ นะครับก็เขามักจะสร้างเหรียญให้พระราชบุรีก่อนว่างั้นเถอะ ครับ เหรียญนี้ เป็นเราก็ต้องขนลุกกันนะเพื่อนโดนยิงตายจมกองเลือด นะแต่อีกคนหนึ่งโดนด้วยกันเหมือนกันอยู่คู่กัน ไม่ตายอันนี้ก็ต้องเป็นอัศจรรย์นะ ซึ่งจริงๆขุนแผนพ่อแทนเนี่ย1,000เนี่ย ผมแบ่งตามเจ้าน็อตเลยนะแบ่งถูกด้วย เพราะโดยปกติแล้วองค์ละ 3,000 กว่า แล้วชุดนี้สวยทั้งหมด นะครับอ่ะอันนี้ เหรียญพ่อติ้ววัดกูหาสวรรค์ เหรียญหล่อรุ่นแรกของท่าน นะเหรียญเมืองดำเนินที่ผมลงไลฟ์ให้เมื่อวาน แล้วสภาพสวย น่าจะอันดับต้นๆด้วย นะครับอ่ะวันนี้รีวิวก่อน อีกหนึ่งเหรียญเมื่อวานคุณกุมภาเขาปิดไว้ แล้วเขาไม่ติดต่อ inbox นี่เหรียญโก โหดูผิวเนี่ย จิกโกก็คือจิกโกชอบแขวนนะ เพราะเงินมันจะหอม เหรียญนี้สวยๆแบบนี้ 3,500 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป จิกโก นี่คือสวยที่เรียกว่าไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะ บล็อกกระสาบห่วงลี ตรงเป๊ะตามตำรา 3,500 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไปเหรียญจิกโกหลวงพ่อเงินนายหอม ตอนนี้เราต้องขุนแผนอย่างเดียวโอม พอแล้วไหมเพราะขุนแผนตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมได้มาพร้อมซองอ่ะคุณดู เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตัดตลับเงินแขวนนะคุณดูดิ เนี่ยคนสมัยก่อนตัดตลับเงินแขวนน่ะตลับเงินใบนี้ต้องมี 4,000 นะตอนเนี้ย คิดดูแล้วกัน ตัดตลับเงินแขวนนะคุณว่าแจ๋วปะล่ะ เนี่ย อ้าว ขออย่างเดียวอย่าให้เป็นองค์ที่หลังจานแล้วกันผมมีองค์หนึ่งหลังจานปี 93 สร้างตั้งแต่ปี 93 ทำไมขุนแผนนี้จึงทรงอิทธิฤทธิ์เล่าให้ฟังต่อไปหลวงพ่อแทนเนี่ยไปเก็บแร่จากเขาเขียว นะครับ ซึ่งเอามาบด ใส่ไปในพระแร่นี้วิเศษยังไงเอาง่ายๆแร่ที่อยู่หลังพระวัดปราสาทบุญญาวาสทั้งหมดคือแร่เขาเขียวที่พ่อแทนมาบดทำขุนแผนเนี่ย พ่อแทนองค์นี้พร้อมตลับใบเนี้ยซื้อใหม่ต้องมี 4,000 นะ ใบเนี้ยพร้อมพระเนี่ยเอา 4,000 นะ สวัสดีครับอาจารย์วุฒิ นี่ผมเก็บไว้ในลังแบบนี้เลยไปดูดิครับว่าในลังมีอะไรกันบ้าง นี่ พ่อแทนพี่รอด แขนพ่อแทน อันนี้คืออะไร เนี่ยหลวงพ่อพระยัน พัน และการเสก พี่รอดแขน บริกรรมคาถาจนครบทุกบท ไฟไม่ไหม้ครับโยนไปในกองไฟนะจุดไฟเผา นี่บริกรรมคาถาทั้งหมด จนนะจบเสร็จเขี่ยวออกมาไฟไม่ไหม้ใช้ได้ นี่พี่รอดแขนพ่อแทน นี่อันนี้อันเดียวที่เห็นอยู่ตอนนี้ พี่วายุแบ่งให้ผมมาล็อกเก็ตพ่อแทน ผมเนี่ยผมเก็บนี่คุณแผนพ่อแทนผมเจอแล้ว สบายใจได้เพื่อนๆได้แน่นอน นี่คุณแผนนายักษ์พ่อแทน ผมเก็บใส่ลังไม้ จะแบ่งให้คือพิมพ์ที่มันมีน้อยผมก็แบ่งไม่ได้ผมจะแบ่งพิมพ์ที่แบบว่า ผมมีเยอะให้องค์หนึ่งอะ เป็นเนี่ยผมเก็บให้ครบทุกพิมพ์เป็นพิมพ์คุณแผนนี่แหละ พี่รอดแขนพ่อแทนอ่ะมา อ่ะอันนี้ก็ เหลือพี่รอดแขนผมจะมีคุณแผนพิมพ์หนึ่ง ไม่ต้องบอกมีกี่วงเขียนไว้เลย11วง ไปดูกัน อ่ะอันนี้พี่รอดแขนเอาไปใช้กันไหมเนี่ยที่เห็นเนี่ยเผาไฟทั้งหมด บริกรรมคาถาจึงครบบทไฟไม่ไหม้จึงใช้ได้ นะครับ พี่รอดแขนสมบูรณ์ด้วยสมัยก่อนหาสมบูรณ์เส้นหนึ่งเป็นหมื่นผมมาเช่าของอาจารย์เอกตอนนี้ผมไม่ได้กุนี้มานะ หัวขาด เนี่ยคอขาดอ่ะยัง 8,000 ใครอยากได้พี่รอดแขนพ่อแทนมา นี่พยันเนี่ยพยันเสือเหยียบจักรม้วน มีเขียนในตำราหลายตำรานะของพ่อแทน โอ้เส้นนี้สุดยอดเส้นนี้ถัก ไว้ใช้ด้วย ให้หมดไม่ได้เดี๋ยวไม่นี่ไม่ได้ซื้อมานานแล้วเอาเท่าที่แบ่งได้ดีฟ่ะ ผมแบ่ง สมบูรณ์ให้เนี่ยเอาไป4เส้น สมบูรณ์ทุกเส้นนะครับพี่รอดแขนพ่อแทน4เส้น เส้นนี้สมบูรณ์น้อยเอาไว้นี่ เอาสมบูรณ์สุดๆมา แหมเส้นนี้นะหักอ่ะเหลือสมบูรณ์จริงๆ3เส้น นะ3เส้นเส้นละ 8,800 พิมพ์ปิดไป เส้นละ 8,800 มีให้3เส้นพิมพ์ปิดไป อ๋อถูกกว่านี้ก็ให้ไม่ได้สมัยก่อนหักยังซื้อจะเป็นหมื่นครับ พี่อาทิตย์เขาโหยขอบคุณนะที่ทำใจเช่าได้ตอนนั้นที่พี่ไปแบ่งนะครับมาก็อยู่เส้นหนึ่งตก 6,000 กว่าเท่ากันไหม นี่แหละครับข้างในเป็นพยัญ นะและพิธีการเสกคือจุดกองไฟแล้วโยนใส่กองไฟทั้งหมดบริกรรมคาถาครบทุกบทไฟไม่ไหม้เป็นนั้นว่าใช้ได้
จันสอง
ผมใส่ไข่ปลาเลยเพราะอะไร นะเพราะว่า เช่าทุกราคานี่ ครับอ่ะ ได้อ่ะโอเคจบ4เส้น แน่นอนครับสำหรับผมเขาเรียกว่า นะ เก็บพระแบบนี้ไม่เคยคิดที่จะต้องอยากขาย นะอยู่กับผมยังไงก็อยู่อย่างนั้น อ่ะเส้นใหญ่เส้นหนึ่ง นี่ลายผ้ายันเห็นชัด เส้นใหญ่ นะครับเอา12,000 บาท ครับใจเย็นครับเดี๋ยวแอดมินมีท่านเดียวแอดมินจะตอบให้อันนี้เอา12,000เส้นใหญ่อ่ะ ที่หมดเพราะหาเพิ่มไม่ได้ครับพี่ตะลง12,000อ่ะเส้นนี้ใครเอาชำรุดหน่อยเนี่ยเอา 6,500 ชำรุดนิดเดียวเอา 6,500 หมดละเส้นสุดท้ายที่ให้วันนี้ นะอันนี้ชำรุดนิดเดียว 6,500 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป อันนี้เป็นสมเด็จ พิมพ์เดียวกับวัดปราสาทไหมพิมพ์เดียวกัน ก็ปลุกเสกพิธีวัดปราสาทบุญญาวาสนั่นแหละ นี่ เห็นไหม ก็พ่อแทนนี่เป็นแม่งานนะ ต้องเรียกว่าเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกพระวัดปราสาทบุญญาวาส อ่ะอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับง่ายๆได้ใจความ 1,800 บาท ได้ทุกท่านแหละครับแต่ว่าแอดมินมีท่านเดียวใจเย็นๆครับ 1,800 บาทสมเด็จพ่อแทน อันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว เนี่ยพร้อมซองซีลเดิมๆเลยพระทวา นะครับ
ที่จันแปดอาพีไอแปดมีกี่องค์
สมเด็จเดี๋ยวดูให้นะพี่จันนะถ้ามีนะ ส่วนอันนี้ นี่พระทวาพ่อแทนสวยแบบนี้ 3,500 ซองเดิม
ให้เขาติดต่อ
สวยซองเดิม มีให้องค์เดียว นี่ไม่ได้สวยธรรมดาต้องว่าสวยซองเดิมครับ เมื่อวานรับปากแฟนเพจว่าจะเอา นะ ปูสุก นะครับพิมพ์ชัดเจนชัดเจน มาฝากแฟนเพจ นะครับพี่อาทิตย์นี่สุดยอดเช่าทุกราคาจริงๆนี่ ผมต้องบอกนะว่าปูสุกองค์นี้ หนา เนื้อเนี่ย ลักษณะเป็นเนื้อชิน ชินแบบนี้จะพบใน นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ ต้องบอกว่า อันเนี้ยเป็นองค์ที่ผมได้มาจากในชุดที่ได้มาบ้านก่อนนู้นน่ะ ยังไม่ได้หยิบขึ้นมาเล่นเพราะว่าล่ำหนาใหญ่ และอยากจะ ทำความสะอาดให้เห็นเนื้อในแต่พระเป็นลูกมีปานดำอย่างเงี้ย ถ้าคนเล่นพระจะรู้ดีว่าเนื้อชินที่มีปานดำแบบนี้มันใช้เวลาเป็น100 ปี เนี่ยเป็นองค์ที่ นะผมบอกว่าผมเคยจะหยิบขึ้นมาล้างหลายครั้งแล้ว กลัวไหมทำการล้างพระแท้ล้างไงก็ต้องแท้ เหมือนปูบุญไหมเหมือนนกเขาเป้าปูบุญไหมแต่พิมพ์นี้เอกลักษณ์เขาเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าผมอยากจะล้างออกมาซะเหลือเกินล้างแน่นอนไม่ต้องกลัวครับพระแท้เนี่ยล้างออกมาเป็นพระเก๊ไม่ได้หรอกครับ สวยด้วยองค์เนี้ย นะเทหน้าเดียว ก็ดูง่ายอะตะกั่วเก่าหยิบมาก็ดูง่ายชัดเจน ไม่ได้ไปน้ำซับซ้อน อ้าวอยากได้อะไร พิมพ์กันเข้ามา ล้างครับล้างอยู่แล้ว นะอ่ะบอยเอาสเตย์คีนให้หน่อย ใส่พระแท้ล้างไงก็ต้องแท้ครับพระแท้จะล้างมาเป็นพระเก๊เป็นไปบ่ได้ วันนี้มีอะไรให้แฟนเพจผมตื่นเต้นกันบ้าง น่าจะตื่นเต้นพอประมาณ ถุงนี้ถ้าใครเอาโอ๊ตบางแพน่าจะเอาสัก 50,000แต่อย่าปิดมานะ อ่ะ วันนี้พ่อเงิน ไม่เคยถอยครับ นี่ ชินราชนะครับหลวงพ่อเงินนายหอม รุ่นแรก2493เทครั้งแรก นี่เลย เอาเนื้อที่เหลือจากหล่อพระประธานองค์ใหญ่มาเท ชินราชหลวงพ่อเงิน ชินราชรุ่นแรกหลวงพ่อเงินคืออันนี้ครับที่เขาเรียกว่าเข่าจมอ่ะ พอเทครั้งแรกแล้วเทได้สวย ไม่กี่ช่อที่เหลือ พพุนแบบนี้หมด หลวงพ่อก็เลยให้แกะพิมพ์ใหม่เป็น อีกพิมพ์หนึ่งเราก็รู้จักกันในนามชินราชเข่าลอย พระแท้ล้างแล้วจะเป็นเก๊เป็นไปไม่ได้ เนี่ย คือชินราชหลวงพ่อเงินน่ะ นะครับ เทไปอ่ะเนื้อเป็นแบบนี้หมด ไม่ค่อยได้สวย เนี่ยได้สวยแบบนี้ไม่กี่องค์ถ้าเนื้อแน่นๆตึงๆอย่างเงี้ยแพง ไม่ค่อยเจอ นะครับนี่เนื้อแร่ ถามว่า พระดีอ่ะ พระที่สร้างก่อนปี2500อ่ะคือรุ่นนี้ นี่ พระพ่อเงินนายหอม คุณแขวนไปอย่างสบายใจดีเพราะอะไร นะ เพราะพระท่านถ้าท่านไม่ดีเนี่ย นะท่านไม่ได้มนไปเสกเหนือจะหลดใต้ คุณสังเกตอ่ะเพราะเงินเป็นพระเกจิที่มีพระ ของท่านเหรียญของท่านออกต่างวัดเยอะที่สุดในประเทศ เป็นพระเกจิที่นิมนต์ได้รับนิมนต์ไปเสกทั่วประเทศศักดิ์ศรีชินราชรุ่นแรก หลวงพ่อเงิน เมื่อก่อนมีพี่คนหนึ่งอยากได้แล้วไม่ได้ผมจำได้ นะครับอ้าวนี่ ไปเลย ไปใส่ราคากันเอาเลย นะครับ องค์แรก2 นาที นี่ครับ ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดัญญหอม ชินราชรุ่นแรกปี93คือรุ่นนี้ โหองค์นี้หล่อไม่ได้ใช้เลยนะ เนี่ยไม่ได้ใช้เลยแต่เขาเป็นเขาเรียกว่าหล่อเดือดในบล็อก ราคาแรกมาเวลาเดิน หลายที่ตีฮะไม่ได้ใช้แบบนี้ครับ บางคนก็บอกน้ำทองกระจายอาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้อันนี้คือสภาพไม่ได้แขวนใช้เลย โอ้โหพอเป็นบ้องเงินนี่รวดเร็วฮะ ขนาดไม่หมดไม่ถึงนาทีนี่ แขวนเลยครับ เขาบอกหลวงพ่อเงินจะมายกสำเภาให้ดู นะจะใช้มนต์คาถายกสำเภาให้ลอยให้ดู ฉันเก่งมาก นะลูกศิษย์ชอบไปช้อนปลามากัดกันหลวงพ่อบอกมันบาป อยากเห็นปลากัดกันหลวงพ่อเงินเอาก้านไม้ขีดไฟมาโยนลงไปในโหลเป็นปลากัด2ตัวว่ายกัดกัน โหนี่สวยครับไม่ได้ใช้จริงๆเหลือ35 วิสุดท้าย ถ้าเข่าจมสวยๆแพงกว่าเข่าลอยเพราะเข่าจมไม่ค่อยเจอสวยครับนั่นแหละครับ ถูกกว่าเต่าปูหลิวแน่นอนราคานี้ นะชินราชหลวงพ่อเงินเนี่ยองค์เนี้ยให้ไปแขวนช้ำๆเนื้อเปิดๆยังต้องเช่ากันแพงกว่านี้ครับ โอ้พระสวยราคานี่โอ๊ตบางแพทำใจพอได้ ใช้มั่นใจ ยังไงก็ไม่ลดคุณค่า ใครได้ไปดีใจด้วย องค์สวยเนื้อแน่นๆแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าเนื้อแน่นๆแบบนี้หล่อได้แน่นๆไม่เดือด หูตาปากจมูกแบบนี้ ถ้าหล่อเนื้อแน่นๆก็มานาทีเดียวด้วย ย้ำนะนาทีเดียว ไม่ต้อง2 นาทีนาทีเดียว นี่องค์นี้คือถ้าหล่อได้แน่นๆผิวไม่เดือดแบบนี้ เขาเรียกว่าสวย ราคาแรกมาเวลาเดินโอ้โหนี่ เนี่ยถ้า หล่อชินราชหลวงพ่อเงินเข่าจมรุ่นแรกแล้วเนียนๆแบบนี้ไม่ถูกครับ ไม่ถูกแน่นอนนะตอนชินราชองค์ละ10,000เต่าปลดหนี้องค์ละ800สุขใจองค์ละ80 บาท ตอนนี้ปลดหนี้เรา20,000แล้ว นะแล้วของหลวงพ่อเงินเนี่ยหายากเจอน้อย นะเพราะคอส่วนมากแขวนจนสึกหมดครับ หมดเวลาครับ โอ้ถ้าแบบเนื้อเนียนๆสวยๆแบบนี้เอาละครับ ใครจะได้ไปดูครับ ใครได้ไปแล้วแต่แอดมินจะสรุปนะ สุขใจนั่นก็ยัง20,000 กว่าอยู่นะ นี่ อันนี้เนื้อแร่ นะครับอันนี้เนื้อแร่ ฉะนั้นเนื้อแร่เนี่ย นะถ้าเอามาทำเป็นพระบางทีเขาไปบดใส่สมเด็จ นะเอาไปบด นะเป็นส่วนผสมในการเทพระหล่อแต่ถ้าแบบ แร่ทั้งดุ้นแบบเนี้ยไม่ธรรมดา นะครับนาทีเดียวอีกเช่นเคย ไม่ค่อยเจอหรอกครับเนื้อแร่ เห็นไหมพิมพ์เดียวกันปี93เหมือนกัน พิมพ์เดียวกันปี93เหมือนกัน ราคามาเวลาเดิน สวยละถ้าใส่เนื้อแร่พอดีเป๊ะ เลี่ยมพลาสติกก่อนใส่จะยิ่งดีมาก กันน้ำเข้า นะขอบคุณครับได้สุขใจได้เงินมาตอน 3,000 เก็บลืมๆโอตอนนี้ 20,000 20,000 20,000 ยังไออย่างสบายๆอยู่ โอ้เนื้อแร่ครับ เนื้อแร่ สร้างได้น้อยกว่าทองผสม สมัยก่อนเขาแขวนแร่กันบางทีเป็นก้อนยังเอามาถักลวดแขวนเพราะอะไรเพราะแร่เนี่ยคือของวิเศษที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ ครับอ่ะใครจะได้ไปก็ไปดูกัน อ่ะแร่เป็นของวิเศษที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะ อ่ะจบ